สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV CENTER รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวปากกาลูกลื่น HOWEDU รุ่น โอ จี ห้าแปดเจ็ด เอ ตัวนี้นะคะ ตัวด้ามของเขา -Design สวยงามทันสมัย สีสันสดใส น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ และตัวด้ามของเขาก็จะมีคลิปหนีบมาให้ด้วย เหมาะแก่การพกพาเอามากๆ ด้ามจับจับถนัดมืออีกด้วยนะคะ ด้ามมีทั้งหมดสีสีก็คือ สีฟ้า สีเขียว สีส้ม และสีเหลืองค่ะ เป็นปากกาลูกลื่นชนิดกด หมึกสีน้ำเงิน ชนิด Oil Base ขนาดหัวปากกา ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร เขียนลื่น เขียนแล้วหมึกไม่เลอะ สีชัดเจน และเราก็จะมารีวิวสีหมึกให้ดูกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือสีหมึกที่ได้เขียนลื่นมากๆ เขียนแล้วหมึกไม่เลอะ สีชัดเจนอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็กดทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ